หวัดดีจ้า วันนี้จะพามาทำความสะอาดห้องน้ำด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ SUPERCAT กัน ห้องน้ำสกปรกเกินปุยมุ้ย เติมน้ำเปล่าลงไปในฟอกกี้เลย ใส่น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเพียงหนึ่งฝาเท่านั้นนะ เขย่าให้เข้ากันด้วยล่ะ จากนั้นก็ฉีดตามพื้นที่ที่ต้องการได้เลย ฉีดให้ทั่วเลยจ้า สามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้มากถึง 99.9% ด้วยนะ ฉีดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ 5 นาที ครบ 5 นาทีแล้วก็เช็ดออกได้เลย ถ้ายังไม่สะใจก็เทล้างท่อไปเลยจ้า สะอาดเกินปุยมุ้ย